สวัสดีครับ คลิปนี้มาแกะกล่องรีวิวนะครับ อุปกรณ์ชิ้นเล็กๆจาก iStudio นะครับ หรือว่าจากทาง Apple นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมซื้อมาให้ดูเลยแล้วกันนะครับ เป็น Lightning Port นะครับผมต้องการที่จะเอามาต่อกับ Microphone เข้ากับ Smartphone นะครับ iPhone 13 Pro นะครับ ตัวนี้เห็นราคาแวบๆแล้วใช่ไหมครับ 390 บาทครับ เดี๋ยวจะมาแกะกล่องให้ดูสำหรับใครที่ต้องการที่จะเอาไปต่อกับ ไมค์นะครับ ไมค์ต่างๆ บอกให้เอาตรงนี้ออกก่อนนะครับปึ๊บ แล้วก็เปิดนะครับ ข้างในไม่มีอะไรเลยนะครับ มีตัวนี้ นี่น่าจะเป็นคู่มือ ต่างๆ คู่มือ ประมาณนี้ครับ ตัว port นะครับก็จะเป็นในลักษณะนี้เราเอามาให้ดู อันนี้ก็จะเป็นแจ็คนะครับ 3.5 นะครับ ใส่หูฟังก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Lightning นะครับ ถ้าใครมี iPad ใช้แบบ USB-C Type C นะครับ เป็น Type C ตัวนี้เดี๋ยวผมจะทดสอบกับไมค์นะครับ Boya ก็จะต่อเข้านะครับ แบบนี้ ปึ๊บ พอดีเลย จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ ผมจะลองเสียบเข้า ตอนนี้เสียงที่ได้ยินนะครับ เป็นเสียงที่ยังไม่ได้ต่อไมค์นะครับ เป็นเสียงจากตัว iPhone นะครับ ผมลองเสียบ ไม่รู้มันจะ detect ให้เลยไหมนะ
ตอนนี้ผมก็ได้ต่อพ่วงไมค์นะครับเข้ากับ iPhone 13 Pro นะครับ โดยผ่านตัว Adapter ที่ได้รีวิวไปเมื่อต้นคลิปนะครับ ลองฟังเทียบเสียงดูนะครับ ระหว่างต้นคลิปกับตอนนี้นะครับว่า คุณภาพเสียงมันเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับใครที่ต้องการนะครับที่จะต่อพ่วงสามารถทำตามได้เลยนะครับ จบได้ใน Adapter ตัวเดียว 390 บาทครับผม สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ